ทำนายฝัน ทำนายฝันขึ้นต้นไม้ ฝันว่าตนเองได้ขึ้นต้นไม้ มีอาการเหนื่อยหอบ ทุลักทุเล แต่ปีนไปอยู่บนต้นไม้ ทำนายว่า การงานที่คิดไว้จะเป็นผลสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรคก็ผ่านพ้นไปได้ ถ้าฝันว่าปีนขึ้นไปแล้วตกลงมา จะได้รับความผิดหวัง หรือไม่จะได้รับเคราะห์จากอาการเจ็บป่วย เลขมงคลเสี่ยงโชค ห้าศูนย์ หนึ่งห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดสองเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ